อ่าครับคลิปนี้สวัสดีครับมานี่ตั้งสีครับครับ ตั้งสีครับ ทางทางตั้งสีเบิ่ง นี่ครับ อุปกรณ์ก็ต้องมี แล้วตั้งนะครับ แล้วก็ปะเกียกันครับนี่ครับ นี่ครับ ผมเสียเบิ่ง นี่ครับเกียร์ครับ เบอร์นี้ครับนี่ครับมีสองเบอร์ครับเบอร์สิบเอ็ดกับเบอร์สิบครับครับ นี่เราเรื่องใส่ครับ ตั้งให้ครับ ผมสิมีตั้งแค่ ทรายกลมทรายครับ มาครับนี่ครับ นี่ตัววัดตรงนี้ครับนี่ครับ เราต้องตั้งทรายก่อนครับขันทรายก่อนไปก่อน เดี๋ยวเบิ่งครับนี่ครับมันทรายครับ ทราย สีตึงๆมาแล้วนะครับ ไม่รู้นะผู้ใดที่เฮ็ดจั่งใดผมก็ เฮ็ดสูตรผมสิล่ะ ผมก็เบิ่งทรายก่อนบัดแรกจับเข้าทรายก่อนครับ จะมีสีบางสี ขันท่านให้เข้ามาเนี่ยมันตึง ขันสีมันตึงมือกันครับมันจะมีสีมันตึงมือกัน เข้าให้มันสุด ให้มันสุดขอบครับ ให้สุดขอบไปเลยครับ นี่ครับมันจะมีตัวน็อตขัน นี่ครับ ขันให้สุดสุดไปเลยครับ ขันให้สุดนี่ครับ นี่ครับ นี่ก็เหมือนกันครับ อันไหนยังไม่ตึงขันให้มันตึงเลยนะครับ บางตัวไม่ฝืดครับ เดี๋ยวจะเข้าให้มาครับบางตัวก็ ขันได้เอามือขันได้ไหลลื่นครับบางตัวได้ ใส่ ตัวขันครับ มันขันหมดแล้วครับเห็นว่าให้มัน ตึงๆครับตึงไว้หมดนี่ตัวหนึ่งครับ ครับใส่มือขันมัน นี่ใส่ เกียร์ขันครับ ขันได้ครับขันมาแล้วมันก็ลื่น นี่ครับให้มันตึง ตึงไม่เหมือนเลยครับ ก็มาจับมันมันใส่ มันใส่ครับ ดึงเขาเลยครับ ซ้ายซ้ายดึงขวาด้วยครับ ซ้ายซ้ายดึงขวา ที่ผม นี่ครับ มันซ้ายออกขวาครับวัดด้วยสายตากันครับ ซ้ายออกขวาเขาดึงซ้าย นี่ครับ ครับยังใส่ ซ้ายออกขวาดึงซ้าย ซ้ายซ้ายเขาดึงขวาครับ ในยังซ้ายอยู่ผมก็ผมก็ดึงเขามันตรงครับแล้วผมก็มาตั้ง กลมมัน นี่ครับมันใส่ครับ มันยังมีทราย นี่ครับ ใส่ นี่ครับ ตั้งง่ายครับวันนี้เขาก็มา ตั้งกลมครับมัน นี่ครับ ชนไปเลย นี่ครับ นี่ครับ เห็นครับ มันชนครับ ครับ มันจะมีเสียง ครับ มันชนเราก็ดึงขึ้นเลยครับ นี่ครับ มันกลมครับ ดึงครับ ดึงครับ ชนหม้องใดดึงหม้องหั้นครับ ดึงจนบ่มีเสียงครับ มันสิบ่มีเสียงเลยครับ คันเราดึงขึ้นเนี่ย อืมครับ เห็นบ่ครับ ตัวนี้ล้อบ่ บ่ดุ้งบ่คด ก็เลยเฮ็ดง่ายครับ มีดุ้งหน่อยครับ ขอต่อครับ นี่ครับ ก็ดึงมันเนี่ย นี่ครับ มันชน แล้วก็ดึง นี่กลมท่อกันครับ นี่มีเสียงหาย เพราะผมได้ปรับเข้าไป ให้มันตึงไง ให้มันตึงครับ นี่ครับ ยังมีครับ นี่ครับ เสียง ครับ เห็นบ่ครับ เริ่มสิบ่มีครับ มีนิดหน่อยๆครับ นี่ มันสิไหลลื่นนะครับ สิบ่ฝืด สิบ่ฝืด มันสิไหลแล้วครับ มันสิลื่นแล้วครับ นี่ครับ มันมีตัวติดนี่ครับ นี่ครับ เราก็ดึงเลย ดึงครับ มันมีตรงครับ นี่ครับเหลืออยู่ครับเหลือนี่ ที่มันถือครับ ครับพวกนี้ตั้งใกล้เคียงกันที่สุดเลยครับ นี่ครับ มีหะอยู่ครับน้อยครับ นี่ครับ ตรงนี้ครับ เราก็ดึงให้มันสุดก่อน จนมันบ่ขูดไหมครับ มันขูด นี่ นั่นครับ ตรงนี้ครับที่ขูด ผมก็จะดึงเห็นว่าขูดครับ ตรงนี้ นี่ครับขูดแบบนี้เขาก็ดึง ตามเกณฑ์ครับ นี่ครับตัวที่ขูด ดึงเลย ครับมันก็สิเซาไปเองครับ นี่แล้วครับผม ผมก็สิมาตั้งทรายครับคันมันได้แล้วครับคันมันได้แล้วก็สิมาตั้งทรายครับ ดึงที่มันใกล้เคียงที่สุดเลยครับ อืมครับ สูตรบ่คือกันเด้ครับ หาลางคนตั้งกลม ตั้งทรายผมมาผมเช็คทรายก่อนครับบัดแรก ทรายแล้วก็กลม ผมเอามาห้องครับของแป้งห้องให้ขาวๆห้องมันจั่งเดียวเห็นครับนี่ครับ แล้วมันทรายนะครับมันทราย นี่ครับทรายออกทรายครับ มันสิชนครับเห็นบ่เราตั้งศูนย์กลางไว้ นี่ครับมันชนเราก็ดึงเลยครับ ดึงขวาครับ ชนซ้ายก็ดึงขวานะครับ ชนซ้ายดึงขวา ชนไหล ชนไหล ต่ำตึงเลย คลายออกน้ำ บ่แม่นมีแต่ดึงอย่างเดียวนะครับ มีมีผ่อนคลายพร้อมครับ ดึงเกินไปมันสิขาดครับผม เดี๋ยวที่ซ้ายผมก็ดึง เพราะว่าตอนเราตึงผมมันหางแขนมันก็ตึงคักครับ นี่ครับมันสิสองข้างมันสิ ใกล้ๆกันเลยครับ ครับข้างนี้มันมีดุ้ง มันสิมาชนดอก เขากาวครับ ดุ้งกับ ขอต่อ หาลังขอบขอต่อแรงครับ เห็นเห็นเห็นคักครับหาลังขอบ ได้แล้วครับ ครับได้แล้ว ครับ ตรงแล้วครับ นี่ครับ ตรงแล้ว ผมก็จะมาไล่เคียงมันครับ ความตึง ถ้ามันตึงแล้วเขาก็บ่ต้องไล่ครับ ครับแต่ตัวนี้ตึงแล้วครับเพราะว่าผมได้ ไล่กลุ่มแน่นครับรอบนี้ผมดึงเข้าไปสองครับ เอาโอเคครับนี่เสร็จแล้วครับผมใส่เบิ้ง ตรงครับ นี่เห็นไหมครับ สายครับ นี่ดูอย่างนี้ก็ได้ครับอ่าเห็นไหมครับ นี่ นี่แหละ คลิปนี้ก็ เสร็จแล้วครับตั้งสี่เบิ้งซื้อครับเป็นแนวทางครับแนวทางครับเอาสวัสดีครับ แนวทาง